เออเห็นไหมได้แปลกนะ ไหนน้องพลอยอยู่ไหนคะ
พี่พลอยมาหาหมอ คุณหมอเรียกแล้ว คุณหมอเรียกแล้วมา ยายไปก่อนเด้อ
อันนี้พี่พลอยเนาะเว้าเก่งบ่ยาย
เก่งค่ะคนนี้เลย
ผู้นี้เก่งได้แม่นบ่ ไหนมา
คนนี้รู้เรื่องแต่ไม่ค่อยพูด
อ่ะมา
เก่งได้ยัง
ไม่คร
เออั
บ
อ่า
หนูร้องได้ไหมพูดชิปน่ะ
ไม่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 ครับไม่
ฮะ
พี่พลอย
ไม่ครับไปอาบไปดูว่าแมว
อ่า ถ้าถ้าเจอคุณตำรวจทำยังไง
เราไปกูจะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณตำรวจทำยังไง
ครับ
อ๋ออ่า
อ่าเจอคุณตำรวจ อันนี้
เก่งเหมือนทุกคนติ
ทุกอย่างเลยค่ะ
เออ
แมวแมว
ไม่เอาเหรอ อันคุณยายสองคนมื้อนี้สิได้ฉีดวัคซีนสองตัว
แมวแมว
จ้า
เป็นไข้สมองอักเสบกับไวรัสตับ เป็นเข็มที่สอง
ค่ะ
พ่อพ่อ
นะ เอ่อตัวอื่นก็สิครบ
คนไหนเนี่ยฮะ จีบคนไหนดีทำไมเหมือนกันเลยเนี่ย
ยาอะไรยาอะไร
งงไหม
วิตามินซี
ว้าขอบคุณครับ
ให้น้อง
จ้า
น้องยังกินไม่ได้ครับ น้องยังไม่มีฟันเหมือนหนูเลย
น้องยังไม่มีฟัน
อ่า ขอบคุณมากครับว้า
เดี๋ยวให้ให้ยายกินก่อนนะยายขาดวิตามินซี เอาไปให้ตาด้วย
มาให้ป้าวิทย์กินหน่อย
ให้ตาเม็ดนึงหนูตาอยู่นู่นไปให้ตานะคะ
มาป้าวิทย์กินหน่อย ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ดูปล่อยดูปล่อย
อ๋อเล่นอยู่เหรอตอนนี้ หนูไม่กินยาเลย ได้ยังคะ ได้ อันนี้ใส่ปากเลยนะ
มาให้ป้าวิทย์หน่อย ให้ป้าวิทย์หน่อย
เอาอันนี้ไปให้ป้าวิทย์นะ อันนี้ไปให้ป้าวิทย์นะ
ให้นั่นอันนู้นให้ป้า
อันนี้ให้ป้าวิทย์นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้กากาปู
อืม มาพบหมอน้องไห้บ่ โอ้น้องไห้โอ้ อื
คุณหมอมาตรวจอีกนะ
ม
อ๋อคุณหมอจะตรวจอีกอ่า อ่าคุณหมอคุณหมอตรวจอีกคุณน้องร้องไห้คุณหมอตรวจอีกอ่ะจะเอาตรงไหน
ไม่มีหน้าค่ะ
อ๋อ
มันจะมันจะแยกยากจะน้อยอยู่กับกู แต่กูก็เคย
น้องหายยังครับ
กับแยก
หายดียังครับ
คือหน้าคนนี้จะสั้นกว่า
อ๋อ
คนนี้จะหน้ายาวกว่า
เสร็จแล้วเหรอ ครับ คุณหมอครับเดี๋ยวน้องกลับก่อนนะครับ น้องไปรับยาก่อนนะครับคุณหมอครับ ครับน้อง เออ น้องร้องไห้
ไหนไหนใส่ไห เอามาใส่ให้ตรวจคุณแม่หมอก่อน โอ้ยังไม่ คุณหมอ ปวดคอค่ะ คุณหมอปวดคอช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะมามามา มาตรวจหน่อยช่วยด้วยค่ะ
ตรวจทั้งวัน
ใช่ใช่เราบ่ค่อยบ่ค่อยลองเอาเอามา
นะ
ดึงคอเลยหมอ
อ๋อ
คุณหมอง่วงนะเนี่ยดูออกที่ตา
อืม
มีอะไรก็จะออกที่ตา เอาไหนคะ ฉีดยาคือหลับ อันนี้หนูแฮมสเตอร์แฮมสเตอร์ ปวดขาเราปวดแขนเรา
หลังจากฉีดยาวัคซีน อืม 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 ไปแล้วติ เอามีเสียงไงกระโดด กระโดด หลังจากฉีดวัคซีนนะคะสองเข็มค่ะ พี่พลอยไปไหน พี่พลอยจะไปไหน พี่พลอยค่ะพี่พลอยจะไปไหน ไปไหนคะ ไปหาเพชรดีกว่า ไม่ไปทางนี้ มา นี่ทางนี้เพชรอยู่นี่ สำรวจโรงพยาบาล อ่า อ่า ไม่ไปค่ะไม่